ไม่ได้ครับมันเลิกไม่ได้ครับวันนี้มันหยุดไม่ได้จริงๆครับมันต้องต่อ part นี้กันครับ part สุดท้ายครับมันคึกจัดครับวันนี้แล้วที่สำคัญวันนี้ว่างๆเลยไม่รู้จะทำอะไรก็อยู่กับคุณก้องนะครับแล้วก็แขกที่ไม่ได้รับเชิญเพิ่งโผล่มาเมื่อกี้ครับ คุณ ออฟครับอยู่กับคุณออฟเลยครับตอนนี้ เอามาต่อกันเลยครับกับ Resident Evil part 9นะครับหรืออาจจะเป็น part สุดท้ายเลยก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์และคนเล่นด้วยแล้วกันนะครับว่าเขาจะเล่นได้ไปไกลขนาดไหนขอเสียงหน่อยครับคุณออฟ
หือ
หือนะครับหือเขาหือครับเขาหือ หืออยู่ตอนนี้ นะต่อเลยนะครับ ก็สำหรับ part นี้ เราจะมา คิวบอสกันนะครับแล้วก็มา ใช้โมดิสกันให้หมดเลยนะครับเรามีอยู่กี่แผ่นตอนนี้ เฮ้ยงานเข้าแล้วทำไมมีแผ่นเดียวเอง อีก2แผ่นน่ะโอ้ยยุ่งแล้วอ๋ออีก2แผ่นน่าจะอยู่ข้างบนแหละเดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน ไปเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไอห้องนี้เช่นกันครับห้องเดียวกับตอนแรกเลยครับ แต่รู้สึกจะยากกว่าครับเพราะห้องนี้ให้เราเดินเหยียบสวิตช์ปุ๊บมันทำงานเลย ซึ่งไอห้องอัศวินดำนั้น มันจะไม่ทำงานครับมันจะต้องกดสวิตช์เอาแต่อันนี้มันเหยียบปุ๊บมันทำงานเลยเร็วมากห้องนี้ เป็นห้องที่ฝึกสติปัญญาคนเล่นได้เลยนะครับห้องนี้ นะครับเราต้องระวังตัวกันนิดนึงนะครับ อุ้ย จะ skip ดีไหมเนี่ยห้องนี้เดี๋ยวดูก่อนครับ
อุ้ย
คงอาจจะได้ skip กันแน่ครับดูจากสภาพแล้ว ไม่ได้ครับเราจะยอม skip ไม่ได้ครับกับแค่ห้องพันนี้ทำไมเราจะต้อง skip ด้วยไปกันต่อครับ เราจะยอมเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับ ดัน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  ดันเลยดันเลนดันเลน โอ้คุณก้องคุณออฟพูดอะไรบ้างสิครับโอ้เงียบกัน เงียบกันนี่ ไม่มีอารมณ์เลย cast เกมอยู่นะครับพูดอะไรหน่อย
ตัว
ถั่ว โอ้โหเหมือนพูดประชดมากเลยนะครับไอ้ถั่วเนี่ย โอเคนะครับไปครับไปต่อ
อืออ่า
ไม่
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับ part นี้แล้วจะพูดอะไรอ่ะคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว part นี้มันไม่เหลือปริศนาอะไรแก้แล้วก็มีนิดเดียวเองแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับบอสใหญ่กันนะครับ แล้วพูดกันต้องพูดยั่วอารมณ์มากๆครับ
ไม่เลยอีกแล้ว
พูดคำว่าบอสใหญ่เยอะๆครับจะได้ยั่วอารมณ์คนดูนะครับว่า
บอสใหญ่บอสใหญ่
บิวไปถึงไหนแล้ว ยั่วครับ เออใช่คือไม่ถามเลยนี่คุณออฟครับเป็นไงบ้างครับกลับมาจากงานคอมมาร์ตสบายดีไหมครับ
อะไร
สบายดีครับแต่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วคนเยอะเปล่าครับ
ไปกระเป๋าเบย
ยิงประชดโลกโอ้มันไม่ตาย
แม่งมาจาก เทศเลยอะ
กลับมาเท่เลยนะครับ เฮ้ยไม่เป็นไรคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละ
ลองนึกความรู้สึกนะครับ เดินแบบ เดินมาตัวเบาๆวิวๆมือเปล่าๆไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยนะครับ
ก็ตอนแรกเห็นคุณบอกว่าคุณจะไปซื้อของแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อโหน่าเสียดาย น่าเสียดายเฮ้อโดนกัด มา หัวขาดไปซะ โอ้โหเลือดส้มเลยครับโดนไปทีเดียว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช็คสเปรย์กระป๋องก่อน
เดี๋ยวคุณก็เจอคิมสันเฮดหรอครับ
เฮ้ยไม่ครับคิมซันเฮดไม่โผล่ครับภาคนี้มันโผล่ภาครีเมคครับ คนดูหลายคนก็คงรู้เหมือนกันนะครับมันคือตัวแต่คนที่ไม่รู้ก็รอต่อไปครับเราผม cast ภาครีเมคเลยเดี๋ยวก็รู้เองครับว่าคิมซันเฮดมันคือตัวอะไร
ว่าคิมสันเฮดนี่มันอร่อยไหมครับ
ไม่รู้นะครับมันก็อาจจะใช้กินได้นะครับเวลาคุณหิวนะครับแล้วมันจะกินเรา เฮ้ยไม่น่าเชื่อคุณบาคุปอนออนแล้วครับเดี๋ยวขอ skip แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอีกครั้งนะครับกลับมากับผมนะครับ Lafaello เมื่อกี้นี้ สมกับเป็น Resident Park สุดท้ายจริงๆนะครับคราวนี้มีผู้ cast เกมเพิ่มมาอีกคนนึงครับ คือคุณบาคุปอนนะครับ หรือก็คือคนที่เมื่อกี้เกือบจะหลุดชื่อจริงออกไปครับ
นะ
<laughs> ไปดูกันเอาเองครับตอนพิมพ์คอมพิวเตอร์เกือบจะหลุดชื่อจริงออกไป อดใจไม่ได้ครับ เฮ้ยเพชรก็แกเคยทำงานอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย คุณบาคุปอนครับขอเสียงหน่อย
What?
What นะครับ What แปลว่าอะไรไม่ใช่แวตนะครับหรือว่าแวร์ ทุย เอาล่ะได้โมดิแผ่นสุดท้ายมาแล้ว พอได้โมดิครบ3แผ่นทีนี้เราก็จะช่วยเหลือคิดเบนวาหรือว่าคิดเรดฟิลผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องไปถามคุณบาคุปอนเขาเองนะครับใช่ไหมคุณบาคุปอน
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะครับ <laughs> ทุย เอ้ยคุณออฟอะเล่นอะไรอะเงียบๆไปโห
เขายืนแป๊บอยู่นะครับ
ยืนแฟบอยู่นะครับคุณออฟเขายืนแฟบอยู่นะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ว้า
นอนดิเฮีย
หนังธรรมะอยู่
รู้สึกว่าตอน part หนึ่งนี่คุณออฟเขาจะบอกว่าตอนที่ผมถามคุณออฟว่าคลิปนี่เขาหายไปไหนนะครับรู้สึกเขาจะบอกว่ายืนแฟบอยู่นี่ครับ ยืนช่วยตัวเองอยู่ครับไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้คิดเขากำลังรอความช่วยเหลืออยู่หรือว่าโดนหมากัดตายหาไปแล้วนะครับใช่ครับโอ้โหซอมเฮ้ยไอ้กล้องไอ้ไม่ใช่เออ ไอ้รู้สึกทำไมพอเข้าห้องวิจัยมานี่ซอมบี้มันเกิดเรื่อยๆเลยฮะไม่เหมือนตอนอยู่บนบ้านเนี่ยซอมบี้มีจำนวนจำกัดไอ้นี่มาเรื่อยๆเลย ช่างมันครับผมสามารถดูแลตัวผมเองได้ศัตรูใหม่ปรากฏกาย
ขวาตรง
เอ้ยไอตัวนี้มันตัวอะไรคล้ายๆ hunter เลยแต่ผมจำไม่ผิดรู้สึกไอตัวนี้จะนิ่มกว่านะครับคิดซะว่ากินของหวานแล้วกัน แม่ แต่ดูอึ๊ด โอ้โห3ตัวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว รอดตายมาได้แบบฉิวเฉียดเลยนะครับ เอาละครับมากันครับตรงนี้ เยสครบ3แผ่นแล้ว เราสามารถช่วยเหลือคิดได้แล้วครับแต่ช่วยที่ไหนผมไม่บอกครับไปรอรู้กันเอาเองครับ ตอนหลังๆเลยครับผมถึงจะยอมไปช่วย ไม่งั้นเดี๋ยวคนดูเขาจะไม่ลุ้นกันนะครับ รอลุ้นกันเอาเองครับตอนหลังเป็นยังไงครับ น้ำหนึ่งใจ วืดครับวืดไม่โดนครับ
ผมอยากรู้มากครับว่าบาคุปอนคือตัวอะไรครับ
บาคูปอนคือตัวอะไรนะครับคุณเคยได้ยินตำนานกรีดเรื่อง เอาอะไรดีวะมีต้องหลายตัวเมดูซ่ากับคนครึ่งม้าไหมครับ
ครับ
นั่นแหละครับมันเกิดจากการที่สองตัวนี้เขามารักกันเนี่ยครับ ทุย
เอ๊ะ
อุ๊ยมึงอะพูดผิด คนครึ่งมาเขาเรียกเซนทอร์
เซนทอร์โอ้โหเลยโอนเลย <laughs> มาไปต่อครับไปต่อปล่อยเซนทอร์ไปนะครับ
คุณโทรให้อนุภาพบ่อยๆนะ
เอ๊ะตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการนะครับกรุณา ใช้คำพูดที่ถูกสุขลักษณะนิดนึงก็พอนะครับไม่ต้องถูกมากส่วนคนดูก็โปรดใช้จักรยานยนต์ในการรับชมด้วยนะครับไม่ต้องใช้วิจารณญาณผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีถึงจะดูได้เท่านั้นนะครับมากกว่า18ปีก็ เปิด HD ดูกันนะครับ โอ้ยตายแล้ว เข้าประตูเหมือนที่อยู่ในบึ้ง ไปครับตอนนี้เรามาได้ไกลพอสมควรเลยนะครับเอาล่ะขอสคริปต์นิดนึงนะครับตรงนี้ เอาล่ะโอเคครั้งนะครับตอนนี้กลับมากับผมนะครับตอนนี้ เอาล่ะครับไปกันต่อเลย เอ้ยเดี๋ยวแล้วแบตเตอรี่เราเก็บมาเมื่อกี้นี้ใช้ทำอะไรอ่ะ อ้าว
ไอ้กินครับ
ไว้กินนะครับแบตเตอรี่ช่างมันครับ
Jill,
เมื่อกี้นี้เสีย เวลาจัดการข้าวของนิดหน่อยปรากฏว่า
you're here too.
ปืนแมกนัมมี
Yes, you're here too?
กระสุนเยอะมากก็เลยเก็บปืนอื่นไปหมดเลยครับเอาแต่
Look,
แมกนัมไป ลุยบอสอย่างเดียวตอนนี้
I lost my way.
จะเป็นอะไรที่มันมาก
Let's get going.
เอาแล้วนะครับ สำหรับฉากนี้เอาเป็นว่ามันเป็นฉากเกือบสุดท้ายอะผมจะไม่ skip แล้วกันนะครับปล่อยให้พวกคุณดูกันเองเอาเองและใครไม่อยากดูก็ กดข้ามคลิปไปได้นะครับไม่ว่ากัน ผมจะไม่กด skip นะครับฉากนี้ปกติผม skip ฉากคุยแต่ฉากนี้ผมไม่ skip ครับ
Wesker?
You did a fine job, Barry.
Just as I thought.
I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to.
ระหว่างนี้เดี๋ยว ดูไปจะเบื่อกันนะครับ ผม จะเล่าเนื้อเรื่องสั้นๆให้ฟังแล้วกัน
You are so cruel.
ก็ตอนนี้รู้สึกว่าครอบครัวของแบ รี่เนี่ย
Well, you don't have to worry about anything,
จะถูกเวสกอร์ทำอะไรสักอย่าง นี่แหละ
because you'll be free from this world very soon, Jill.
แบ รี่ก็เลยต้องยอมเป็นทาสเวสกอร์ชั่วคราว นะครับ เขาก็ สั่งให้เราเอาปืนจ่อสั่งให้แบรี่เอาปืนจ่อ
Why do you have to destroy stars?
That's Umbrella's intention.
หัวเรานะครับแต่ก็ไม่กล้ายิงนะครับมือ
This laboratory has been engaging in dangerous experiments, and recently an accident has occurred.
สั่น สำหรับตอนนี้ ก็ ไม่มีนะครับคุยกันไปเรื่อยๆ
Anyway, this disaster cannot be made public.
<sighs> That's why having stars nosing about is so inconvenient.
อ๋อแล้ว ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวสกอร์สรุปก็คือเคยทำงานอยู่ที่นี่จริงๆเหรอครับแล้วก็รู้เบื้องหลังของที่นี่ทุก
So you're a slave of Umbrella now,
อย่างเลย
along with these virus monsters.
I think you misunderstand me, Jill. To me, the monsters you mention mean nothing.
โอ้โหตอนนี้ โดนปืนสองกระบอกจ่อหัวอยู่ ครับ
I'm going to burn all of them together with this entire laboratory.
ปืนหนึ่งของแบรี่ อีกปืนหนึ่งของเวสเกอร์ สภาพความ รุนแรงนี่ก็
I must complete my mission, as ordered by Umbrella.
พอๆกันเลย โดนไป เม็ดนึงก็คงจะ
Barry,
ไปสบายมั้งครับ
go up on the ground and wait there.
Barry!
Barry's such a fool. He'll be under the control of Umbrella forever.
How come both Umbrella and you can intimidate him
อ๋อ แล้วก็
by taking his family as hostages?
ลืมไปอีกเรื่องหนึ่งรู้สึกว่าไอ้
Umbrella?
บริษัทไอ้
Well, I intimidated him,
ฐานใต้ดินเนี่ยรู้สึกจะเป็น
but it had nothing to do with Umbrella.
ของ Umbrella Corporation นะ ครับซึ่ง
I just used him for my personal purposes, though both you and Barry seem to think I was following orders from Umbrella.
เป็นสถานที่ที่เวสกอร์ทำงานอยู่ รู้ ไว้ประมาณนี้ดีกว่านะ ครับเพราะผมไม่อยากพูดมั่วเดี๋ยวพูดมาก
So you're planning something else?
แล้วเดี๋ยว fail นะครับเดี๋ยว fail
เดี๋ยวแฟน Resident Evil เขาจะมา
If you succeeded in developing the world's most powerful
ทำการสังหารครับ
<laughs>
biological weapon, what would you do? What if you were in charge?
You must stop this now.
You're a brave girl, but if I were you,
เอาล่ะ ผม ว่า
I wouldn't give up such a big discovery. You guys are idiots.
มันก็อยากจะ skip นะครับเห็น มันเสียเวลามากเลยแต่ผมจะไม่
No one understands its real value.
skip แล้ว กันนะครับผมจะ ไป skip ตรงอื่น
So you're going to steal all the research?
แทนแล้วกันนะครับอันนี้
<laughs> Better yet, I'm going to show you the tyrant.
No
Barry!
สำหรับฉากนี้นี่ฮะว่าไม่ทำตามเงื่อนไขตอน
Sorry, Jill.
แรกๆอย่างเช่น
How is your family?
ใต้ตอนที่คุยกับแบรี่ในเหมือง
I was listening to what you and Wesker were talking about.
ใต้ดินอ่ะ ถ้าหากว่าเรา ไม่ตอบคำถามไม่ถูกต้องแบ รี่จะไม่มาช่วยเรานะครับแล้วมันก็จะ
I wish I realized it earlier.
ได้ไปสบายครับซึ่งฉาก
I thought it must have something to do with Umbrella, though.
จบก็จะไม่สมบูรณ์เพราะแบ รี่เขาไม่รอดชีวิตนะครับ
So it's all been masterminded by him.
แต่นี่เราตอบ ไม่ถูกครับเขาก็เลยรอด ชีวิต แล้วมาช่วยเราครับ
But it's good that you know that now.
เอาล่ะตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแหละงั้นผมขอ
Anyway,
skip ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ
let's get out of this house first.
Jill!
เอาล่ะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของบอสใหญ่ของเกม Resident Evil ภาคแรกและเป็นต้นตำรับนะครับจงดูเขาเลยครับ
Can a creature like this really be the ultimate biological weapon?
นี่คือบอสใหญ่ของเกมนี้นะครับ จงจำเขาเอาไว้
Really? Wesker is a crazy man.
ภาคนี้นะครับ
งั้นผมขอ skip ไปแล้วกันนะ ครับเอาไว้รอตอนสู้กัน
Tyrant is not completely developed.
แต่ว่าความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเพราะแบรี่ดันซนนะครับ เขาดันไปกดให้ไอ้บานนี่มันเปิดออกมา มันหลุดออกมาแล้วดูปากมันสิครับ มันยิ้มยิ้มมีความสุขมาก ดูดิดูปากเขาครับ
บอกได้แล้ว ขอบคุณมาก
กูออกมาแล้วอ๋อ น่าดูอ่ะ
โอ้คุณคือคนที่ปล่อยผมใช่ไหมผมอยากกอดคุณมากเลย
ใช่ครับนี่คือการกอดครับ แต่ว่าเขาดันกอดผิดวิธี ไม่ต้องห่วงครับแบรี่ยังไม่ตายหรอกครับแค่บาดเจ็บสาหัส ปล่อยเข้าไปครับ
Control what it does.
อ้าวเฮ้ยขยับตัวไม่ได้เอ้ยโอ้โห เอ้ยดันกด ดันมัวแต่ยุ่งกับอย่างอื่นโอ้โหกดไม่ติดเลยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหามุมยิงก่อนเดี๋ยวผมจะเก็บมันด้วยปืนนี้นะครับคอยดูนะครับ ตายไปซะตายไปแซ่ตายไปตายไปสิ โอ้โห โอ้สาหัสเลยโอ้โหนี่คือความเสียหายที่ผมได้รับจากมันนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับมันลงไปนอนแล้ว <laughs> อย่างแกทำอะไรข้าไม่ได้แล้ว
Barry?
เอาล่ะขอ skip ตรงนี้นะครับ
Barry!
เอาล่ะต่อนะครับคราวนี้ เราก็จะไปช่วยคิดเรดฟิลกันนะครับ อาจจะมีการ skip เป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ skip ตรงข้างหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้องคุยกัน แล้วก็เดินไปขึ้นลิฟต์ซึ่งเสียเวลามากขอ
What happened to Wesker?
skip แล้วกัน เอาล่ะโอเคนะครับผมก็ skip มาถึงห้องนี้เลยเพราะมันมีแต่คุยกันนะครับถ้าหากว่าเรานำโมดิสไปใส่เครื่องไอ password อะไรนั่นครบ3เครื่องนะครับมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ครับ แล้วข้างในห้องนี้เราก็จะสามารถเข้าไปได้ครับ ซึ่งในห้องนี้จะมีคิดถูกขังอยู่ขอ skip นะ นี่ยังไงล่ะครับคิดของเราซึ่งถูกขังอยู่ในห้องห้องนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ก็คงยังไม่จบอีกเช่นกันนะครับเพราะว่า มันครบ15นาทีแล้ว
Oh, Jill!
แล้วมันก็อัพลง YouTube ได้แค่15นาทีอะ ครับ
So you're okay.
หรือเปล่าวะเอ้ยยังไงเราต้องจบไปได้ครับขอ skip ครับเอาล่ะโอเคค่ะนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงนี้นะครับซึ่งเราอยู่กัน3คนแล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกหลังจากช่วยคิดเสร็จผมก็วิ่งมาจนถึงตรงนี้เลยแหละ
You too!
วิ่งกลับมาตามทางเก่าแต่ว่ามันเสียเวลาคุยกันเนี่ยแล้วก็เสียเวลาวิ่งกับจัดการข้าวของด้วยผมก็เลย skip มานะครับแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอีกอะคุยกันอีกนั่นแหละ อันนี้ผมจะไม่ skip แล้วกันนะครับตรงนี้ skip มากๆเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอ skip ตรงข้างหน้าหน่อยแล้วกันมันจะมีตอนขึ้นลิฟต์เนี่ย ตอนขึ้นลิฟต์เนี่ยเดี๋ยวผมขอ skip หน่อยแล้วกัน เพราะมันจะเสียเวลาคุยกันมันจะเสียเวลาขึ้นลิฟต์อะเดี๋ยวขอ skip หน่อย เอาล่ะขอ skip ตรงนี้แล้วกันนะครับเจอกันเอาล่ะนะครับโอเคนะครับตอนนี้ใกล้จะจบเกมกันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่มันคุยกันหลังจากที่ผมเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปในลิฟต์นะครับมันก็คุยกันยาวเลยผมก็เลย skip มาแล้วเรามาอยู่ตรงนี้นะครับมารอเจอบอสใหญ่กันยาก็จะหมดแล้วด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมกับบอสใหญ่ใครจะตายก่อนกันเล่นเกมระดับ hard อยู่ด้วยตอนนี้ก็รับความเสียหายก็รุนแรงใช้ได้ครับเล่นมา เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้วครับไม่ให้ดูภาพเลยว่าเป็นว่าภาพของเพวันนั้นเฮลิคอปเตอร์ภาพมันจะเป็นยังไงไม่ยอมไม่ดูด้วยงกชิบหายเลย ให้เห็นเงาแล้วครับให้เห็นเงาแทน เจ๋จะงกอะไรกันนักกันหนาขอ skip แล้วกันนะครับจนบอสออกมา
มาม่า
มันมาแล้ว ไอ้ดื้อยา แถมคราวนี้ตัวเป็นสีแดงด้วยมันคงจะพัฒนาความสามารถไปไกลเลยแหละ ดูมันดูมันดูมัน เราจะอยู่ไกลไกลมากไม่ได้นะครับเพราะเราอยู่ไกลมากเกินไปใช่ไหม ว้ามันก็จะวิ่งเข้ามาซัดเราอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับเรายังมีปืนที่ร้ายกาจที่สุดอยู่ เฮ้ยมาหมดกระสุนเลยตอนนี้ โอ้โหนี่คือผมโดนมันผลักนะครับเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห danger แล้ว โอ้จะหมดเวลาแล้วว่ะ ไม่รู้เหมือนกันจะอะไรไปสู้มันจริงๆตอนนี้ยาก็จะหมดแล้วด้วยหรือว่าหมดแล้ววะเมื่อกี้ไม่ได้มองว่าใครไปมีอารมณ์คิดอ่ะ ดูมันดิ โอ้ย อาจจะสู้มันเราต้องสู้มันครับ เย้ที่เฮลิคอปเตอร์ช่วยแล้ว ไอ้นี่แหละครับปืนบาซูก้าที่คุณกิต ที่คุณ โซลาแมนครับที่คุณโซลาแมนเขาบอกให้ผมใช้อ่ะ นี่แหละครับปืนในตำนานที่เขาพูดถึง ฆ่ามันฆ่ามัน มันจบลงแล้วไทยแลนด์ ตายซะเถอะ เหลือแขนสองข้างกับหัว แขนสองข้างขาแล้วก็หัว จบเกมแล้วครับในที่สุดเราก็จบไปกับโปรเจกต์ Resident Evil ครับจบแล้วคุณก้องตบมือหน่อย
ปอแปะปอแปะปีปีปีปูปูปะ
จบแล้วครับ ให้ดูฉากจบกันก็แล้วกันนะครับอันนี้ โอ้โหคงต้องตัดเยอะเลยคลิปอะ ก็ นี่เป็นโปรเจกต์แรกของผมเลยนะครับแล้วก็ทำสำเร็จแล้วด้วย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่คอยติดตามชมผลงานชิ้นนี้ To be continue ครับเจอกันในโปรเจกต์หน้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
อาอูเปโต มาเถอะครับ
เอาล่ะนะครับถ้าคิดว่าคลิปมันจบลงง่ายๆยังครับผมจะต้องดูสกอร์กับพวกคุณก่อนครับ save ไป9ครั้งใช้เวลาเล่นในการเล่น2ชั่วโมง45นาทีครับปัดขึ้นไปเลยนะครับดูด้วยครับเราจะปลดล็อกอะไรกันได้บ้างครับ แหมมันยังไม่จบหรอกครับ ไม่ได้อะไรเลยหรือยังไงครับเนี่ยช่างมันครับ ยังไงก็รักทุกคนนะครับก็เลยอยากจะคุยกับทุกคนอีกสักครั้งหนึ่งก่อนไปจริงๆนะครับก็บ๊ายบายครับ